ปีกปีกเสียแล้วนะ
อืม ใหญ่สวยแต่ไม่เอาหรอก อยู่อยู่ไอ้ ไล่บักอดุลนี่นกเขาไหลบ่
อะไรครับ
ไล่อดุลข้างในน่ะ
มองไหนครับอดุล
มองสมได้ตัวนี้บักเสียงใหญ่นี่แหละ
ก็นก
หลายหลายเลยป่ะ
หลายอยู่ครับข้างนี้มองเลยปราสาทหน่อยหนึงมันบ่ครับ
อืม
นกหลายอยู่ เสียงใหญ่
ถ้าเขาเขาเขาภาษาก็ตรงไปพูดได้บ่แม่นบ่ ตรงได้บ่
ทาง
เขาข้างปราสาทก็เข้าได้
อืม
ขึ้น
แต่ว่า
ตรงไปออกพูน
เขา ลงเขา
มันอ้อมมองไอ้เส้นทางเข้าปราสาทมันอ้อม
ห้าลูกครับกว่าจะถึงหมาย
แต่ว่าเขาหมองกอไผ่หมองนั้นมันเข้ากลางไร่เขาได้ทะลุขึ้นมา
ลองไปเบิ่ง
ลงเขาครับ โอ้โห
ไม่บ่ทันเน้น
ทางลงเขา
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
อ่าได้ไปลงไอ้ ใส่เพลงกันนะครับ
เอาอย่างดีวะ
ป่าไผ่ป่า เริ่มแห้งแล้งแล้วครับใบไม้ก็ร่นละ นี่เขาลูกที่สองแล้ว เหลืออีกสามลูกครับไปถึงหมาย โอ้โหตรงนี้
คือเออคือบ่เรียกบ่ดีวะ
นกน่าจะเยอะนะ
อืม
ในป่าช้า
เมื่อไหร่บอกลงเมื่อไหร่
ป่าช้าตรงไหน
ไอ้ที่ผมว่ามันลงไปคุณไกลก็เยอะนกก็เยอะ
รถเก๋งก็เข้ามาครับ
นี่จอดฟัง
ลองลงลองลงไปดิ
แล้วน่าจะมาแจกของให้กับ
นี่พอจอดฟังเสียงมึงมันมีเสียง
เสลียง
เดี๋ยวนก
ไง
เดี๋ยว
ผู้อ่างอยู่
นี่ใส่
มีอยู่
อ่างอยู่นี่นะ
ครับผมเขาลูกนี่
ลูกเนี่ยนะ
ข้างๆครับผมเดี๋ยวนี่ฟังไอ้เกาะ
ขวมือ
หัวมือนี่เกาะเลยนี่ไปหน่อยหนึ่งนี่
ตีไปไปลองลงนี่อ่างตี
มีตะสมมีอยู่ผมก็ตามกับตะสมอยู่
ตี
ตะสมก็ฮักอยู่นะถุงขาวๆ
มือนี่นะ
นี่แหละนะสุดนั่นนั่น
โอ้ มักน้ำมักฟักมันใน
นี่นะ
ครับผม
น้ำขาวแจ่มทานอยู่เขาคือว่ากินนะ
รถรถตามหลังมาป่ะ ไกลอยู่
รถเก๋งแค่นั้นนะครับ
เนี่ยดอนเนี่ยป่าเนี่ยนี่
ตีโอ้ยวันนี้มันจะสมหักอ่ะ
เออนี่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 มองนี่นี่ปลาไผ่นี่เสียงใหญ่หลาย
อันแกก็แกมันดีขึ้นล่าบ่
ฟ้าแล้วเข้านี่หมายถึงว่าแวะนี่ก่อนนะเอา
โอ้ยแม่บอกเขาก่อนลูกก็สั่งมา
อ๋อ
แล้วก็กลับรถไปเลย เงียวไปเดี๋ยวก็ไปแล้ว
มองแล้วก็เลี้ยวสิ
โอ้รถมันก็คือรถมันลักษณะสงสัยเนาะรถมันเนี่ย
ปูนเกาะเต็ม
มองแล้วก็เลี้ยว
อืม
ว่าให้ตื่นจากที่นอนว้า เสียสมนี่
โอ้แกมาอยู่เป็นเดือนแล้วนะเนี่ย
อยู่อยู่น้ำแห้งอ่ะ
โอ้
โอ้อยู่เป็นเดือนแล้ว
อยู่เป็นเดือน ไปเยี่ยมเยียนพี่สมกันครับ
น้ำปากคือไหลแล้วแดงมัน
ไม่ได้มาเป็นเดือนกว่าๆแรปเตอร์ปลาแดงครับ โอ้รถพี่สม แล้วพี่สมอ่ะ นกป่าเสียงใหญ่ครับ เนี่ยนกป่าเสียงโตกว่านกต่อ